เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ค่าปิดงบที่เราต้องจ่ายนักบัญชีทุกปีเนี่ยมันคือค่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบสำหรับคำถามที่เจ้าของธุรกิจหลายคนอยากรู้กันครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับคำถามที่คาใจผู้ประกอบการหลายคน ไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือว่ามีประสบการณ์มานานแล้วก็ตาม
ใช่เลยครับคำถามยอดฮิตเลยก็คือทำไมต้องมีค่าปิดงบการเงินด้วย มันยุ่งยากหรือว่าใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นคำถามที่นักบัญชีเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้แหละเราจะมาค่อยๆ คลี่ดูกันทีละชั้นเลย
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน ว่าคำว่าปิดงบที่พูดพูดกัน จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ การปิดงบการเงินก็คือกระบวนการที่เขาสรุปผลงานทางการเงินทั้งหมดของบริษัทออกมา เพื่อให้เรารู้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำผลงานเป็นยังไงบ้าง ฐานะการเงินแข็งแรงแค่ไหน พูดอีกอย่างก็คือมันเหมือนกับการทำสมุดพก หรือรายงานสุขภาพทางการเงินประจำปีของธุรกิจเรานั่นเองครับ
แล้วไอ้กระบวนการนี้เนี่ยจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องรอทำทีเดียวตอนสิ้นปีนะครับ จะทำเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาสก็ได้ คือยิ่งทำบ่อยเท่าไหร่ก็เหมือนเราได้เช็คสุขภาพธุรกิจของเราบ่อยขึ้นเท่านั้นเองครับ
และที่สำคัญเลยนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายของการปิดงบเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะ แต่มันคือรายงานสำคัญ 4 ตัวนี้เลยครับ ทั้งงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงิน ซึ่งเอกสาร 4 อย่างนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดของธุรกิจเราในปีนั้นๆ
เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า กว่าจะได้เรื่องราวทางการเงินที่ว่าเนี่ย เบื้องหลังมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง และมันพิถีพิถันขนาดไหน
คือถ้าให้แบ่งภาพรวมใหญ่ ๆ นะครับ มันจะมีอยู่ 2 เฟสด้วยกัน เฟสแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูล แล้วก็บันทึกทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงิน ให้ถูกต้องครบถ้วน
ดูตามนี้เลยครับ 4 ขั้นตอนแรกในเฟสนี้เนี่ย เริ่มตั้งแต่การรวบรวมเอกสารเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าจะเร็วหรือช้า ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของธุรกิจเลยนะครับว่าเตรียมเอกสารไว้พร้อมแค่ไหน จากนั้นก็เป็นการบันทึกรายการ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 3 กับ 4 นี่แหละครับ ที่เป็นงานของนักบัญชีเต็มๆ คือการทำรายการปรับปรุงต่างๆ อย่างเช่น ค่าเสื่อมราคา หรือพวกรายการค้างรับค้างจ่าย แล้วก็ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ตรงนี้แหละครับที่ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเลย
พอจัดการเรื่องตัวเลขภายในบ้านเรียบร้อย ทีนี้ก็มาถึงเฟสที่ 2 ครับ นั่นก็คือการเตรียมเอกสารอย่างเป็นทางการ เพื่อส่งให้คนนอก หรือก็คือผู้ตรวจสอบบัญชีมาดูอีกทีหนึ่ง
ในเฟสที่ 2 นี่แหละครับ ที่ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเอกสารทางการที่น่าเชื่อถือขึ้นมา เริ่มตั้งแต่การจัดทำตัวงบการเงินฉบับเต็ม ส่งให้ผู้สอบบัญชีตรวจและเซ็นรับรอง ถ้ามีจุดไหนต้องแก้ก็กลับมาแก้ให้เรียบร้อย และสุดท้ายก็นำส่งงบทั้งหมดนี้ให้หน่วยงานราชการ พร้อมกับยื่นภาษีให้ถูกต้องครบถ้วน จบกระบวนการครับ
โอเค พอเห็นภาพรวมทั้ง 8 ขั้นตอนแบบนี้แล้ว เราลองย้อนกลับไปที่คำถามแรกสุดของเรากันดีกว่าครับ
คือในข้อมูลที่เราไปเจอมานะครับเขามีประโยคนึงที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้านึกภาพความเหนื่อยยากไม่ออก ก็อยากให้ลองทำเองดูก่อน มันเหมือนเป็นการบอกเราไกลๆเลยนะครับว่า ถ้าอยากจะเข้าใจจริง ๆ ว่างานนี้มันซับซ้อนแค่ไหน ต้องลองลงมือทำดูเองครับ
สรุปแล้วถามว่าการปิดงบการเงินมันยากจริงไหมคำตอบก็คือ ใช่ครับ มันเป็นงานที่ต้องใช้ความเป็นมืออาชีพสูงมาก มีขั้นตอนเยอะแยะไปหมด ต้องใช้ทั้งความละเอียด ความรู้และที่สำคัญคือเวลา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าตัวเลขทุกตัวมันถูกต้องจริง ๆ ซึ่งนั่นก็อาจจะนำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะครับว่า การลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งความถูกต้องแม่นยำแบบนี้ มันคุ้มค่ากับอนาคตของธุรกิจเรามากน้อยแค่ไหน